เฉิ่ม เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของไทย ที่ผมตัดสินใจหยิบขึ้นมาทำลงในช่องของผม เฉิ่มเนี่ยครับ นำเสนอเรื่องราวของความเหงา ของการทำอาชีพเป็นคนขับแท็กซี่ ขณะที่กำลังอยู่ในยุคของการเปลี่ยนผ่าน และการมาถึงของเทคโนโลยีครับ โดยตัวเนื้อเรื่องเนี่ยครับดำเนินอยู่ในช่วงปี สี่สิบ ของไทย ซึ่งเกิดการเปลี่ยนแปลง ของวัฒนธรรม เศรษฐกิจ และสังคม โดยผ่านเรื่องราวการใช้ชีวิต ของนายสมบัติดีพร้อม คนขับแท็กซี่แสนเชย สุดเฉิม ที่หลงไหลไปกับเสียงดนตรีเก่าๆ ที่เขาฟังมาตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่น ซึ่งมันขัดกับวัฒนธรรมของโลกยุคปัจจุบันนะครับ ที่ต่างคนต่างมองหาความทันสมัย พยายามตามเทรนด์โลก กลัวที่จะกลายเป็นคนเฉมๆ แบบตัวเองของเรา แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นกันครับ ว่าโลกทุกวันนี้เนี่ย มันเปลี่ยนเทรนด์กันเร็วจริงๆ เพราะว่าการมาถึงของสิ่งที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลาง ซึ่งคอยเชื่อมทุกคนจากทั่วทุกมุมโลก ในเมื่อโลกทั้งใบนะครับขับเคลื่อนไปข้างหน้า เราต่าง ก็ต้องวิ่งตามเทรนด์โลก แต่ผมว่าเราลืมคนบางกลุ่มไปหรือเปล่า คนเฒ่าคนแก่ในยุคนี้ครับ ทุกครั้งที่ผมมองย้อนกลับไป ผมมักจะรู้สึกเจ็บปวดใจทุกครั้ง ที่ต้องมาเห็นคนเฒ่าคนแก่ ที่ใช้ชีวิตแบบเดิม ไม่ว่าจะคุณย่าคุณยาย ที่ยังต้องเย็บผ้าผืนละแปดบาทส่งทุกวัน หรือพ่อค้าแม่ขายที่ขายของไม่ได้ เพราะไม่มีระบบสแกนจ่าย ผมจึงเป็นคนหนึ่งครับที่เห็นใจคนเหล่านี้เสมอ และผมก็ยังมองว่าคนที่ฟังเพลงเก่าๆ ยึดติดกับวัฒนธรรมเดิมๆ ไม่ใช่พวกที่เฉยนะครับ เขาแค่มีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ ที่เขาพอจะทำได้ในยุคนี้ และมันยังทำให้เขานึกถึงเรื่องราวสมัยก่อน สมัยที่เขายังหนุ่มสาว นึกถึงช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาแห่งความสุข ที่เขาเคยผ่านมาในชีวิต มันจึงเป็นเหตุผลหลักๆเลยครับที่ ผมเห็นใจ และรู้สึกอินไปกับบทบาทของสมบัติในเรื่องนี้มาก ภาพของสังคมเมืองในยุค สี่สิบ ที่หนังนั้นฉายให้เราเห็นนั้น สะท้อนให้เราเห็นบรรยากาศของกรุงเทพมหานคร ในยุคที่ความทันสมัยนั้นเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ในขณะที่ตัวเอกของเราปฏิเสธที่จะปรับตัวเข้าหา และยังยึดติดกับบรรยากาศเก่าๆ การฟังเพลงลูกกรุง การใช้ชีวิตแบบอนุรักษ์นิยม ซึ่งแตกต่างกับคนในยุคนั้นอย่างสิ้นเชิง สมบัตินะครับเขาเป็นคนเงียบๆ ใจดี พูดน้อย ไม่กล้าเถียงกับใคร ทำตัวซื่อๆ ฟังเพลงเก่าๆ ออกรถขับตามถนนทั่วกรุงเทพ ด้วยความเหงา มองดูแสงไฟ และถนนหนทางที่เปรียบดังเพื่อนของเขา คนแปลกหน้ามากมายขึ้นมานั่ง และลงจากรถไป ซ้ำแล้วซ้ำเล่า สำหรับคนเหล่านี้เนี่ย เพลงก็เปรียบดังเพื่อน ที่คลายเหงา ที่จะอยู่ร่วมกับเขาในทุกเส้นทางที่เขาไป ผมจึงไม่แปลกใจเลย ที่อาชีพคนขับแท็กซี่นั้น จะเป็นอาชีพที่เหงา โดดเดี่ยว เดียวดายมากที่สุดอาชีพหนึ่ง สำหรับคนเหล่านี้แล้ว สิ่งที่เรียกว่าสังคมเนี่ยครับ คงจะจำกัดเพียงแค่กลุ่มผู้โดยสาร หรือว่าเพื่อนคนขับแท็กซี่ ที่มีเพียงหยิบมือเพียงเท่านั้น จึงไม่แปลกใจครับ ว่าถ้าหากเป็นคนโสดแล้ว คนที่จะตกหลุมรักได้ ก็มีแต่เพียงแค่คนแปลกหน้า ที่เป็นเพียงแค่ลูกค้าเพียงเท่านั้นนะครับ ไร้ความหวังอย่างสิ้นเชิง แต่ท่ามกลางความมืดมิดของสมบัติเนี่ย กลับมีแสงสว่างปลายอุโมงค์ นวลเนี่ยครับ เขาทำงานเป็นหมอนวด ในร้านที่เต็มไปด้วยผู้คนพลุกพล่าน สถานที่อโคจร เธอทำงานกับคนแปลกหน้ามากมาย ทำงานกลางคืนที่แสนโดดเดี่ยว และด้วยความที่คนเหงาสองคนเนี่ยมาเจอกัน รวมบรรยากาศของคืนที่ฝนตก เสียงเพลงเก่าๆ ย้อนยุค ที่บ่งบอกรสนิยมของตัวคนขับได้อย่างดี ก็พอดีนะ ฟังแล้วสบายใจดี นวลกล่าว ถึงจะเป็นคำพูดแสนธรรมดา แต่มันกลับทำให้คนเหงาๆคนหนึ่งเนี่ยยิ้มออกมาได้ ไปกินข้าวเป็นเพื่อนหน่อยสิ นวลเอ่ยปากชวนชายแปลกหน้า พร้อมทั้งขอให้สมบัติเนี่ยครับไปรับเธอที่ทำงานทุกวัน หลังจากจบงานเนี่ย สมบัติเขียนจดหมายไปหาสถานีวิทยุเช่นเคย แต่กลับเล่าถึงประสบการณ์ดีๆของชีวิต ที่ไปเจอมาในวันนี้ นวลเปรียบดั่งความหวังใหม่ ความหวังที่จะไม่ต้องอยู่คนเดียว เขาเริ่มเช้าวันใหม่ที่สดใสครับ กำลังใจเต็มเปี่ยม เพื่อรอไปรับนวลในช่วงดึก ระยะเวลาผ่านไป ทั้งสองเริ่มสานสัมพันธ์มากขึ้น ไปกินข้าวด้วยกันทุกคืน ชวนไปเที่ยวห้าง นั่งกินแมคโดนัลล์ นวลครับมอบแผ่นซีดีเพลง ที่สมบัติชอบฟังให้ สำหรับทั้งสองแล้ว ทุกอย่างค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ ก็อย่างที่ผมกล่าวมาครับ สมบัติเนี่ยเขาเป็นคนซื่อสัตย์ ลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยครับทำกระเป๋าตังค์หล่นไว้ เขาก็เก็บไปส่งตำรวจ ได้เงินรางวัลมา แต่โชคเหมือนไม่เข้าข้างเลยครับ เขาดันไปรับเด็กช่างกลุ่มหนึ่ง ที่หลอกพาสมบัติไปกระทืบ และชิ่งบิดเงินหนีไป เขาผิดนัดนวล ซ้ำแล้วซ้ำอีก สมบัติเขากังวลอย่างมากในความสัมพันธ์ระหว่างเขากับนวล นี่เป็นจุดหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับชีวิตของเขา เหมือนว่าเขาได้เจอโอกาส ที่จะไม่ต้องอยู่คนเดียว โอกาสที่จะได้เจอคู่ชีวิต แต่เขากลับโดนสวรรค์กลั่นแกล้ง จนเขาพลาดโอกาสนี้ไป มันจึงยากสำหรับสมบัติครับ ที่ต้องมายอมรับ และเผชิญหน้ากับความเป็นจริง กลับเข้าไปที่หลอบเดิม กลับไปใช้ชีวิตโดดเดี่ยว ไร้ความหวัง จนวันวันหนึ่งเนี่ย เขาไปเจอผู้ใหญ่ใจดี ที่เคยให้รางวัลกับเขาไว้ เขากล่าวชื่นชมสมบัติครับและพูดถึงเหตุการณ์เดิม ที่เขาเคยเก็บกระเป๋าเงินไปส่งให้ แต่เรื่องราวกลับมาตาลปัตรครับ เขาถูกชายแก่คนนี้เนี่ยลักพาตัวไป และมาทราบความจริงภายหลังว่า เขาเป็นไซบอร์กเออผมจริงๆผมไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรอ่ะเออแล้วก็ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าเรื่องนี้มันจะมีความไซไฟอยู่ด้วย โดยที่ชายแก่นะครับยื่นข้อเสนอให้เงินแก่สมบัติ และกับอวัยวะ แต่สมบัติก็ดิ้นหลุดมาได้แล้วก็ฟาดเขาอย่างจัง แบบเดียวกับที่เขาเคยทำกับชู้ของแฟนเก่า พร้อมทั้งหยิบเงิน และชิ่งหนีไป สิ่งแรกและสิ่งเดียวที่เคยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสำหรับเขาไว้ คือการเขียนจดหมาย ส่งไปหาสถานีวิทยุ เพื่อหวังว่าสักวันเนี่ยจะถูกหยิบขึ้นมาอ่านบ้าง แต่กลับไม่เคยเลย จนเขาบุกไปที่สถานีครับ เพื่อนำจดหมายเนี่ยไปส่งให้ได้ถึงมือ เพราะนี่จะเป็นฉบับสุดท้าย แต่กลับต้องมารู้ความจริงอันแสนเจ็บปวด ว่ารายการวิทยุที่เขาฟังมาตลอดนั้น เป็นเพียงแค่เทปบันทึกเสียง จิตใจเขาแตกสลายครับ มันอาจฟังดูตลกนะครับแต่สำหรับเขาแล้วเนี่ยคลื่นวิทยุเนี่ยเปรียบดั่งเพื่อนร่วมทาง ตลอดการใช้ชีวิตที่เขาเป็นคนขับแท็กซี่ มันไม่ต่างอะไรกับเพื่อนคนหนึ่งเลยครับ แต่กลับต้องมารู้ความจริงที่ว่ามันปลอม เขาบุกขึ้นไปที่คอนโดของนวล และได้ทิ้งโบชัวร์งานแต่งงาน ที่เปรียบดั่งความฝันของทั้งสองเอาไว้ แต่เวลาฝันก็ได้หมดลงแล้ว ได้เวลาตื่น และกลับสู่โลกแห่งความจริง ตำรวจมากมายพยายามไล่จับเขาเขาวิ่งมาหยุดกลางสี่แยก แล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของโชคชะตา ที่พิพากษาชีวิตของเขาครับ เขากลับไปใช้ชีวิตในคุก นับวันรอปล่อยตัว ต้องมาเป็นคนพิการท่ามกลางโลกยุคใหม่ หูไม่ได้ยิน ฟังเพลงที่เขารักไม่ได้อีก ถึงแม้ว่าความรักของทั้งสองนะครับจะมีอุปสรรคมากมายแต่มันกลับสื่อความหมายออกมาให้คนดูอย่างเราเนี่ย ได้รู้ว่า ไม่ว่าชีวิตของเราทั้งสองนั้นจะเป็นแบบใด อุปสรรคจะมากมายเพียงไหน แค่ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ได้มีความสุขร่วมกัน ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากกัน แค่นี้ก็ดีพอแล้วปะ ก่อนที่หนังเนี่ยครับจะตัดจบไปที่การพบกันอีกครั้งของทั้งสมบัติ และก็นวลครับ สุดท้ายนี้เนี่ย หลายคนอาจยังตั้งคำถามครับว่าความรักนั้นคืออะไร ผมเองก็ไม่รู้ครับ แต่อย่างหนึ่งที่ผมได้จากเรื่องนี้เนี่ยคือถึงแม้ว่าเรื่องราวความรักเนี่ยมันจะเริ่มต้นได้สวยงามแค่ไหน แต่คุณก็อย่าลืมสิครับ ว่าชีวิตของเรา มันก็ต้องเดินหน้าต่อไป อุปสรรคมากมาย ความไม่แน่นอนมากมาย ที่กำลังรอคุณอยู่ ความรัก อาจไม่ใช่สิ่งสวยงามแบบที่เขากล่าวมาก็ได้ แต่กลับเป็นเหมือนอุปสรรคอีกอย่างหนึ่ง ที่ตัวเอกอย่างสมบัติเนี่ย ต้องพามันไปถึงฝั่งฝันให้ได้ เฉิ่ม จึงเป็นเพียงแค่ภาพสะท้อนของความรักในชีวิตที่ซับซ้อนและไม่สมบูรณ์แบบ แต่กลับเต็มเปี่ยมไปด้วยความหมาย และการยอมรับซึ่งกันและกัน ท่ามกลางความเหงา และความท้าทายของชีวิต ทั้งนี้ ชีวิตมันไม่ได้จบลงแค่คุณไม่ได้เจอคนที่ใช่ครับ แต่มันขึ้นอยู่กับว่า คุณจะมองโลก ในแบบไหนต่างหากล่ะ ขอบคุณครับ